คนไข้ทั้งหลาย นี่นี่ คลินิก คลินิกชื่อหยังอะ เอ๊ะ คลินิกตรวจภายใน สวัสดีค่ะ เอ้าเอ้า แล้วไม่เจออะไรแหละ เอ๊ะ อีผู้ชาย อีผู้ชายยังเหรอ
สวัสดีค่ะ
อาหารเหนียวว่าไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ คนไข้ก็จะมาหาคุณหมอวันนี้มีสองนัด มีสองข้อน่ะ
พี่สองคิวค่ะหมอ
มีสองคิวอะนั่นไหนคนไข้สิมาเออ
โอ้ยไปลูกไปมามาเข้ามา
เป็น เป็นคุณหมอพร้อมจะตรวจคนไข้
ไปทางไหนล่ะคุณหมอเอ้ยหมอคืนล้านเจ้าอยู่ไสล่ะ
คุณหมอเรียนจบมาแปดปีแล้ว
ไปทางไหนล่ะหมอ
เปิดคลินิกมาเลยแปดปีแล้ว ข้องไข่นี่เดือนละคน
หมอ คือนัดเด็กแท้ ยายก็นอนเหรอเนาะหลานโทรมาว่าอันคุณหมอนัดมาสั้น
โอ๊ยคุณหมอทำงานอยู่โรงพยาบาลนะ
โอ้ยจะมันนัดเด็กนัดเดือน
คุณหมอก็จะออกจากเวรนะ มือนี้คนไข้กะหลายอยู่โรงพยาบาลนั่นน่ะอ่ะ
ใส่ระบายนั้นทางมาอยู่ใบนั้นลืมไป
มันจะไปเปิดคลินิกกับผู้ซอยนี่เนี่ยมาเปิดคลินิกถ่าตามุกเด้หนุ่มแน่ ยายกับบ่มาได้เที่ยนะ
อันหมอเงินหลายๆก็บรักษาลิ้นแน่
อะสิมารักษาลิ้นทั้งอย่างแน่หมอไม่ได้เป็นอย่างนี้หมอปกติดีทุกอย่าง
โอ้ย
เห็นมาเนี่ย คุณยาย คุณยายมาแต่สาย
มาแต่บ้านจ้า
อ๋อหมอแม่คุณยายน่ะบ้านคุณยายน่ะอยู่สาย
โอ้ยอยู่ละอยู่อันบ้านหินเหล็กไฟจ้า
อ่ะอยู่บ้าน
เอาเหยียบมาลูกมาเหยียบมาอีหลากับเป็นมาคือกันตัวนี้พอดีมาหาหมอ
บ้านหินเหล็กไฟนะ
จ้า
จ้า คุณยายเป็นหยัง
เป็นคนจ้า
อ๋อยเป็นหยังก็ได้มาหาคุณหมอ
อันเจ็บท้อง
เจ็บท้องเป็นหยังก็เจ็บท้อง
โอ้ยมื้อคืนนี่ยายไปกินอะไรยังบูแล้วยายไปกินหมากอีหยังอะยายเจ็บท้องมาเอาปอบมึงคือว่านัดกูอีเวน
มาเมนคุณยายเอ้ยคุณหมอก็ต้องทราบประวัติคุณยายว่ามันตรงตามประวัติบ่
เอ๊
แม่
อันมาพูดมาหนาแน่เสียงมันจะเขาเออ
คุณหมอก็ต้องทราบประวัติว่า
แต่
บัดเธอคุณยายฝันเนี่ยมีอาการข้างเคียงบ่
อันคุณหมอถามแน่
ว่า
อีขี้ขานี่ผู้ใดเนี่ย
ผู้ชาย
มันคืออันมันคืออันเอียนปิงปิงยวนเชียงทำไมแท้ขุมตามันน่ะนะ
ได้ใส่บอกดีๆนะ ไอ้ผู้ซอยแหน่ให้มันได้ด่าเพื่อนนี่มันเบ้อมันแด่ด้วยแน่
เอ๊ เอา
เรื่องด่ามันที่หลาบเสียแน่ให้มันด่ามันที่หลาบเสียแน่
ใจดาเพื่อนกันน่ะ
ได้ว่าให้แบบ ให้เดาเบิ้งกันตอนขึ้นมานั่นน่ะจะมีปัญหาด้านภายในค่ะคุณหมอเนี่ย
โอ้ยสิมาตรวจภายในยายจากไหนยายเจ็บท้อง
ก้าวขาขึ้นโต๊ะเหม็นหุยเลยอ่ะ
คุณย
น
ยแล้วคุณย่าหมามานั่นเนี่ย ที่นี่
หมายายพันโกเดิน
เนี่ยจะเจอหมามานั่นไม่อย่างนะอยู่ที่นี่เขารักษาความสะอาดที่อย่างเนี่ย
อ่ะมึงสอบกูเดี๋ยวไปประวัติน่ะอีนี่
มาบ่ทันแล้วคุณยายเจ็บท้อ
จ้า
ง เจ็บท้องนะ
อ่า
คุณยายคุณยายเจ็บหลายบอ
ฮะ
เจ็บหลายบอ
บอ
เจ็บหลายบอ
บอเจ็บผู้เดียว
โอ๊ย คุณยายกระดาษเนื้ออย่างหมอดีดีได
เอา
้
อีอันนี้มึงก็ถามยายเนาะยายก็ตอบเจ็บแล้วยายก็เจ็บผู้เดียวตัวลูก
เข้าใจอยู่ว่าเจ็บผู้เดียวมันเป็นอาการแบบรุนแรงมา
โอ้ อ่านมันมันเป็นลืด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 แรงในท้องไหมลูก
มันเป็นมันเป็นลื่น
มันหอน มันหอนโพ่งวาบโพ่งวาบขึ้นรถแม่
มันเป็นลื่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 นเตี๋ย
จ้า
ว่ามันเป็นยายกินบักข้อหลายได้ไหนบู
ว้ายยายบริลืดจ้ายายหย่ำแตกข้าเนื้อในมัน
เนี่ย
เออ
ผู้ใดกับมากับยายน่ะ
หลานยายเป็นอันยังก็ลวก
สวัสดีค่ะ
เป็นยังมาก
สวัสดีกันลูก
ซื้อหนูซิ่งตาสวดค่
โอ
เอ้ยอี
ะ
้
ห่านี่เป็นซื้อแบบได้หีหน่อยแท้
กับบ่หน่อยได้หรอคุณหมออันแต่ว่าอัน เมื่อวานเมื่อวานน่ะ
เอามึงเกาหีให้อย่างนั้นแน่
ขั้นไหมหมอ
มึงเกามึงก็มีหีมา
ขั้นมาหลายมือแล้ว
อุ้ยอีหีอุบาทอุบาทนะ ทำไมอย่างไรคุณหมอ
เมื่อนั้นหนูเก่าแล้วคุณอันคุณยายกับด้าหนู
เอาเอาเอาอีนี่ไม่ไม่ไม่เก่าก็เก่าแน่แท้
อย่าเก่าไปเบิ่งลูกมันบ่สุภาพ
มันเป็นหมอมึงพูดเหมือนแบบนี้
นี่เพิ่นมีแนวเก่าอยู่บ่เพิ่นมีใหม่บ่มันสิเก่าฮีไอ้นี่
มีอาการตรงไหนก่อน
ไปหาไปหาผู้เบาแล้วบัดนี้มันขั้นก็เลยใส่เขาเก่าให้แต่บัดนี้เขากับขี้ข้านเก่าแล้วก็เลยว่าให้ยายพาไปหาหมอดีกว่าจ้ะ
คัน อ๋อแอปปีที่กับแบบนี้
มันขั้นมาไว้แล้ว
อันนั้นเด้อ
เนี่ย
มึงตรวจอันไหนมันมึงกับตรวจกินไป เนี่ย
ยังไม่เต็มแล้วคุณหมอที่เสียใจแล้วว่าคุณหมอลืมใส่ผ้าปิดปาก
โอ้ยกูฟังหมอร้านนี่บ่รู้เรื่องแต่บอกแม่มันหยัง
อ่ะ
เอาไว้ก่อนนะมึงสอบบัตรกูเดี๋ยวไป
คุณยายคุณยายไฝ
เออ
คุณยายมาจากบ้านหินเหล็กไฟ มีอาการเจ็บท้อง มาผู้เดียวมากับหลาน
เออ
อืมเจ็บบอกกับหลานตันใดตอนนี้คุณยายใฝ่มีผัวบอ
บ่มีจ้าสวดมาสิบกว่าปีแล้ว
คุณยาย
เออ
คุณยายเฒ่ามาโดนละบอ
กระโดนเตือนไปด้วยลูก
เย่
ฮ่า
อืมคุณยายเคยเข้าวัดบอ
เคยย้ายเข่าชูมือย้ายไปจากงานไปเพี้ยนชูมือตัวลูก
เจ้คุณยายก่อนคุณยายจะขึ้นเขียงคุณหมอแนะนำให้คุณยาย
อืม
สวดมนต์ไหว้พระก่อนนะคะ
เอากูบ่เคยพอ คือเด็กกูสวดมนต์กูไม่ได้ไปวัด
มาเพื่อความปลอดภัยของคุณยายใฝ่นะ คุณยายลองสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะคะ
นี่
แม่แล้ว
นั่นแหละเนาะบัดนี้ยายคือบ่ได้เตรียมบทสวดมานำ
คุณยายต้องรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดา
โอ้ย
อืม
ยายสิบเรนเส้นใบตายบ่ลูก
แต่สิเดชนอยู่แล้วล่ะ
ตัวเพศเรียกว่าพามาเล่นนี่ลูก
เอากาติดตัวทุกเนี้ยคุณยายเจ็บท้องบางทีคุณยายอาจจะมีแบบว่าอ่ามีปัญหาในมดลูกเด้
เออ ฮะ
คุณแต่อาจจะมีปัญหาเนี่ย
หมดลูกยายบ่มีแต่ยายตัดออกเบิดแล้ว
เอ้า
ยายเฮ็ดหมันเบิดแล้วตัวลูกยายสองคนพุ่น
ยายมาเสือ
เอา
คุณหมอยังได้กินแปลกๆแต่คุณย่ายากับมาในคลินิกแล้ว
มึงกับเก่งใจลูกค้าผู้อื่นแน่บอกให้ยายกระไดแปดสิบกว่าเลยลูก
แต่สิบกว่ายายเคยล้างหีนะเทียบา
โอ้ย
ยายล้างหีบาก่อนมาหาคุณหมอ
สิเฮ็ดหยังก้อนสิเฮ็ดหยังก้อนสิก้อนสิตรวจเนี่ยแน่
เอาสิไปให้สิตรวจก่อนเอาคุณยายตรวจก่อนเร็วๆเอาเอา
ไอ้หลานตรวจสักวัน เอามาตรวจลูกหมอก็ขึ้นมาที่ล่ะ
หลานมันขั้นแห้งเตี่ย
ถอยหลังมาลูกเออ
เดี๋ยว ไม่เหนืออะไรเนี่ย เอาเอาเป็นบ้าเตี่ยเนี่ยอ๋อไม่มีกระดาษนะ
เจ้าควรได้สวยหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณย่าตรวจความดันให้ไอ้คุณหมอตรวจความดันให้คุณยายก่อน
อืม
ตอนนี้คุณยาย
มันมามันเป็นโต๊ะขาวปะจ๊ากนี่
ตรวจความดันก่อน
ยายสงสัยมันเป็นโต๊ะขาวได้นี่
อืม
จังหวะเนาะ
วัดไข่ก็ลูก
โอ้ย ที่มันเป็นแห้งแห้งแดด
หมอเอาอีเต้าหน่อย
ฮะ ตรวจความดันนะตรวจคลื่นหัวใจพร้อมแด
เดี๋ยวดูลูก
อืม
ฮะ
เอ๊ะ ถอยไปคุณยาย เหม็นกับพ่อเหม็นหีไม่ยายฮานอยู่เว้ย
ไม่เหม็นหีเหม็นปาก ห้องกันอยู่
อ่ะเดี๋ยวนะ นะหัวใจอยู่ข้างไหนวะ เดี๋ยว
โอ้ยกูเสียวด้ามนี่ฟาดละผากอีนี่ก็นะ แล้วกูสิมาตายแล้วกูสิมารักษานี่
คุณหมอก็เรียนจบมาแปดปีแล้วนะ
โอ้ ย บ่หูจักหัวใจอยู่ฟังไหน
เดี๋ยวคุณหมอก็ลืมเนาะ นะ สามสอง
โอ้ยฟังนี่
เดี๋ยวเฮ้ย
ข้างนี้
ฮะ
ข้างนี้หมอ
เอา
กลางนี้
เดี๋ยวเด้อ ให้คุณหมอตั้งตีก่อนหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่พี่นาง
ตอนนี้หัวใจลูกค้าสิว่าเดี๋ยวคุณหมอ
อ๋อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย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 คือด่างฉันมันคือด่างฉัน หมอหมอโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกกูลูกกูตายแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า อีเดี๋ยวก็ตายหัวใจบดเต้นเนี่ย
ผิดทาง
ฮะ
ผิดทาง
โอ้ ขอโทษคุณหมอตรวจผิดทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่น่ากระตุกฉันไล่ใจนะแม่น่าฟื้นอันฟื้นชีพบอก
อ๋อ อย่ามาถ่วงคุณหมอไหล
แนวปั๊มหัวใจวัฒนามันขึ้นว่าช็อตตั้งสั้น
หมอเรียนมา
มันถึกอัดโอ้ยโอ้ย
อุป อุปกรณ์และการแพทย์คุณหมอเนี่ยอย่าเถียงคุณหมอ
เดี๋ยวกูเหี่ยวไปเงี้ย
เบิ่งฉันดีๆเด้อผู้ซอยเบิ่งฉันดีๆเด้อ
เลย ผู้ซอยบ่ายดีๆเด้อผู้ซอยนะ
เบิ่งฉันดีๆเด้อผู้ซอยเด้อ
เน่เน่เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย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 
หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สอง สาม
โอ้ยโอ้ย ช็อตกูไป สดกู
มันมีกระแสไฟฟ้า
เป็น หัวใจอีนี่เต้นดีจังเลย
สั้นหอดได้บัดนี้โอ้ย
มันก็เสิร์ฟต่อกันแล้วมัน
หัวใจคืออย่างกันละ
หนูซิ่งจ้า
หัวใจหนูซิ่งเต้นดีจังละ เป็นไหนจะไปเต้นตึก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 
โอ้ย โอ้ยตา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 ย
หัวใจคนมันเต้น อีห่าเนี่ยจะไปตึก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 มันสีไหลไหนเบื่อ แม่คุณหมอจะตรวจได้ไหม
กระมองนี่แหละค่ะคุณหมอ
โอ้ยอย่าเก่าไหลกูขี้เดียด
มันคัน
ขั้นก็ค่อยๆเก่ากันได้ดอกคุณหมอสิตรวจให้
นอนบอกค่ะ
เอ้ย ยกขาหน้าขึ้นเอ๊ะ
โต๊ะขาก็
เดี๋ยว เดี๋ยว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  อืม
เดี๋ยวคุณหมอมันบ่เห็นมันบ่เห็นเยอะ
เจ็บปะนี่ยาย
เอออย่ามากไม่ต้องอย่ามาเอออย่ามาเออ
เจ็บปะนี่
นั่นนะ คุณยาย
สวดก่อน
เดี๋ยวยายสวดซะก่อน
คุณยาย
ยาย
จำไม่ได้ได้ยินพยาบาลผู้ซอยหมอ
มาได้หาหมอไงได้เลย
เอ๊ะคุณยาย
เดี๋ยว
มันคือมาแตกกัน
ยายคือมันเด็
หลานคุณยาย
มีเสือกบ่
อืม
มีเสือกบ่
เดี๋ยวไม่ยังไง
เอาผ้าไม่แน่อันเอาผ้าแล้วไม่แน่เออ
เอาคุณเก่งขึ้นเรียงมากแจ้
สวดซะก่อนลูกสวดซะก่อนมันจะได้ถูกต้องเอา
อะ
เอามาคือเถอะปะนี่
สวดซะก่อนลูกเอ้ย
เอา คุณยาย คลินิกหมอเนี่ย
ละละหลานยายมันดื้อตัวยายต้องมัดไว้
เอาเตี้ย
อืม
มาเลยติคุณยาย
อืมมัดไว้ลูกเอา
อ่ะต้องทองคาถาก่อนน่ะ
อืม ทองน้ำยายเด้อ
เอาคุณหมอทองทองน้ำ
ทอง
ต้องรับตาที่ฐานบนี่ยาย
เอา เอาคุณหมอทองก็ได้มา
อธิษฐาน โอซาลารามาโอซาลารามา
เดี๋ยวเด้อ
หืม
ก่อนนี้คือคุณคุณนะ
คุณจังใดอันนี้ก่อนแพ้เมตตายทัพสัตว์ทั้งสิ้นทั้งหลาย
กุศลา
เออ
เอเมตตา
ตี
บทก่อนพอมึงบอก
เอาสวดทำยายโอซาลารามา
อ่ะ กุศลธรรมา
สัพพหิงสัพพโย
สัพพหิงสัพพยา
หิ ติ
หิ เหม็น
เออ เอาละ
คันฮี คันละหมอบอยแล้ว
โอ๊ยคุณยายได้รอหาที่เสียงอย่างดอก
เอาลูกข้าวเห็ดมาจีนั่น
มาติดตรวจให้ไง
เออเออ
ยกขาหนาขึ้น
อืม
อ่ะว้ายคุณยาย
ไม่ยังหรอหมอ
ไม่หยังล่ะอีนี่
หลานคุณยายมาวิที่หนีบอกค่ะ
ใส่ ว้าย
คุณยายจะมามาตรวจภายใน
ว้าย มันคือสีกระเดงท่าน
จะมาตรวจมันเลย
เอาหลานจะเป็นผู้หญิงแมนบอ
มันคือสีแหล่คุณหมอ
ไอ้ว้าย คือไงแท้
ว้าวมันสวนมันบังเอมันจะไปหลังมา
ไอ้เบิ้ง คุณหมอจับเบิ้งกันนะจับเบิ้งกันมันไงบอมันคือสีขนาดคุณหมอของฉัน
เอ๊ะ อืออืออือ โอ๊ยหมอ คุณยาย มันลูก
คือว่าโต๊ะขาวคือสีหนาโกโดอยู่
มันลูกหลานยายยันนะ
มันเป็นเมนหมดลูก
มันลูกยันเป็นพวงเป็นพวงอยู่นะ มันบ่ได้แล้วแบบนี้มันต้องผ่าตัด แบบนี้ต้องผ่าตัด
ต้องผ่าตัดเลยบ่หมอ
อุปกรณ์มีดได้แล้วเหรอ
แบบนี้ต้องผ่าตัดเนี่ย
ใช่ละอุปกรณ์หมอน่ะนะ
เอา เอ๊ะ แบบนี้ต้องผ่าตัดเอ้ยมีดหมอกะหัก อ้ายมาอ่านคือหำแท้
กูมาถือคลินิกบ่
นั่นนะ
ยายแกบอกเคยมาเลยลูก
มันลูกมันเย็นไหมแหละ
มันยังอ่ะคุณหมอเนี่ย
มีดผ่าตัด
มีดผ่าตัดเนี่ยมันไงแท้
เป็นไงเนี่ยหมอ
มีด
รับเมนได้ไหมหมอ
เอ๊ะ
แม่มา
อะไรรับมีดด้วยกันนะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะมึงแสนกูอีคนไข่
เสร็จแล้ว
กูบอกแล้ว ก่อนมึงสิเกิดคลินิกนี่มึงคิดดีๆเด้อ อืม มึงสิมาตรวจภายในจังไหนมันลูกมึงยันนั่นแน่
บ่เป็นหมดลวก
เอ๊ะ
บักไข่ผำ
เอ๊ะแกหำมาสั่นเลย
มึงไม่กินยี่บักแกงไข่ผำมานะ
ให้แบบมันเป็นไม่ยิ่งจะดีมีใครถามจังไหนอ่ะหวีมาลูกย้อนเจเจอยู่หน่อยเบิ่งกันแหนสิบ้าสัตว์กันแหน
สยานั่งงัน
จัด
ไม่ไหน เอ๊ะ หนึ่งสองสาม ออกเป็นพวงเลย
ใส่ล่ะ
หัวใจ เอามันไปเก็บ
เอาเอาก็อะไรเลยจังทีละหมอ
นอนพักตื่น
หมอคือบ่ฟื้น
แล้วสามชั่วโมงมันก็ตื่นเองมันอยาก
โอ้ยเริ่มปั๊มหัวใจ
ไป
ป้าหมอใจไปนี่
บ้าบ่เป็นหยังบ่ตายเจ้าหมอหมอเรียนมา ไปไปเอาไปนอนดากบอลอีอีผู้ชายมึงเอาไปแม่
ตายตาย กูมาถึงที่นี่บ่เนาะ
โอ๊
ระวังเด้อ
ย จะได้จะมาหมดลูกแล้วว่าสีหน้ากูเกเดอยู่นะหอดคิวย้ายบัดเนี่ย
ยายตียายบ่เป็นหยังล่ะลูกยายเศร้าแล้วล่ะ
บ่ได้ดอก
โอ้ยอันสิพาหลานเมื่อบานดอบัดนี้
อืมนะนอนลงจากกอง
เขาบอกอะไรล่ะโอ้ยสองหมื่นเอ็ดอยู่
นอนลงคุณยาย
โอ้ย มีหมอไหนยายบ่
หืม บ่ต้องหมอหนูมีผู้ชายอยู่แหม
ตี
อืม
โอ้ย
นอนหลับเลยพวกนี้นะหมอ
ฮะ
ฮะ
หมอหมอทั้งตัวนี้เตียเอา
หมอคุณนางเทิงเลย
ตายแล้วกูบัดนี้
เอ้ย เอ้ย หมอจะถึงไหนได้
อีนี่กระเดย กูเป็นแต่ย่างมาเนาะมือนี่ ใครอยู่กูเฮ็ดแค่ภารกิจไปหลายอยู่
คุณหมอ คุณหมอลูกบ้าหัวใจกันเด้ คุณหมองามวะ
โอ้ เอาเป้าพะลวกเอ้ย
คุณยายนอนลงเร็วๆ
เอายายสิหมุนอันนี้สะดอกกัน
ฮะ
ให้ยายนอนท่าไหนนะมาบอกยายที่ไหนวะนี่
นอนถอดเส้นกับผัวอะไรยาย มันก็น่ะ
โอ้ยตายแล้วเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเสียบหัวยาย
ไหนน่ะยาย อืมยายไม่ต้องกลัวดอก
เสียอย่างยายก่อน
ยายไม่ต้องกลัวดอกที่นี้นี่ก็รักษาคนตายมาหลายแล้ว
อืม ฮะ
นี่อย่างอ่ะ
ขี้นี้สุดไปตั้งปีแล้ว
ที่นี่เปิดมาแปดปีแล้ว
โอ้ ย
อืม
ได้เงินคนตายอะไรก็ไปเฮ็ดหนามาเด้อ
เดี๋ยวนะเหยียดขาออกกัน เหยียดขาลงกันอย่าย่านหมอ
ยายเศร้าเจ็บเดี๋ยวลูก
หมออือโหดย
มันนี่อย่างจะถือใกล้กูอีกอะไรมันคม
จะตัวเลยไหม
คุณยายคุณยายอย่าดื้อสิ คุณยายอย่าดื้อสิ
มึงที่มาถือใกล้หนากูไหล
คุณยายอย่าดื้อนะ
อย่างโยนไม่มีเกี่ยวยังบนนั้นกูยืนยันแตกแล้วนั่น
คุณยายเหยียดขาลงค่ะ
เดี๋ยวนะมีอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ คุณยาย
เออ
คุณยายอย่าย่านหมอนะ
อย่ามันถือโทรศัพท์นะ
คุณยายอย่าย่านหมอนะ
เออ
เอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ย เอาคุณหมอขึ้นนางทานี่
คุณหมอสิตรวจเส้นหัวใจกันนะ
คุณหมอ โคยาสีแข็ง
เอ๊ะยายยังก็จะมีใคร เอ๊ะ
โคยาสีแข็ง
คุณยายจำใจดีๆนะ หมอบอลแรงดอก
เอา ยายสวดทักกันบัดนี้
คุณยายอย่าดื้อสิ
สาธุ
เชื่อหมอนะ
จ้า
คุณยายเอามือลง
โอ้ย
อืมคุณยายคุณยายอะไร
ยายบอกยายแค่ขึ้นแล้วล่ะลูก
อืมยายยังไม่เคยหรอก คุณหมอรู้คุณหมอเรียนมา
โอ้ย
ขอตรวจคลื่นหัวใจแป๊บนึ
โอ้ยนี่นี่ก็ถือมีดไก่กูอีห่านี่กระได
ง คุณยายคุณยายทำไมเป็นคนดื้อแบบนี้ฮะคุณยาย
โอ้ยยายแข็ง
อะไรมาตามหีหมอเนี่ย หืม คุณยายพกอะไรมาในสิ้นคุณยาย ฮะ อะไรตามหีหมอ
คนบอกเพลงไทย
นี่เอามือลง
ยายก็มีค่อยอะหมอ
โอ้ย โอ้ย
อย่าเอาอย่าดื้อสิหมอยังไม่ทำอะไรเลย ยังหมอยังยังยัง นั่งดีๆโอ้นอนดี
เออเอาเอา
ๆอย่าดื้อกับคุณหมอนะ
เอายายพร้อมแล้ว
สาม สอง เอามันก็เอามือออกเฮ้ยเฮ้ยยี่โมกุละสิไหลเอามือออกอีสันหลานสามสองหนึ่ง
มันคือสัตว์ข้างล่างมันคือสัตว์ข้างล่างลูกมันคือสัตว์ข้างล่าง
มันคือแห้งแค่หมอ
ยายมันสัตว์ข้างล่างแหม่ลูก
โอ้ยเดี๋ยวนะ
คือไปยังสั้น
คุณยายคุณยาย ขึ้นมันรุนแรงอีหลีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแล้วกันยาย
มันจะเด็บมันคือออกข้างล่าง
เดี๋ยว มามามาหมอมามาต้องจัดเจนเป็นเดย์เมื่อกี้คุณหมอเรียกเอาหูใจอัน
โอ้ยตายแล้วกู
หมอ
โอ้ย
ถอดได้ค่ะคุณแก่คุณหมอลืม เอาไหมนะ
โอ้มันคือชอบเป็นฉันลูกหึ ยายเราไม่เคยพอจะสี่เม
คลินิกนี่อุปกรณ์เธอมันดี
มึงก็สียามแล้วบัดนี้เนาะยามช็อตได้บัดนี้
คุณหมอเลย ยายอย่าเถียงหมอ นอนดีๆนะ
โอ้ตายยายตาย
ขอตรวจอีกครั้งหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง
ยาย โดนยายเตะ คุยยายหมุนแล้ว คุยยายหมุน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อีปียายกูอีปีกูมุนหมดแล้ว
หมอว่าหมอชัดเจนแล้วแหละ เดี๋ยวนะ
ยายโอ้ย
ตรวจขึ้นหัวใจเสร็จแล้ว
ขนาดหัวใจกูสิว่าโอ้ย
เดี๋ยวคุณหมอขอจด ก่อนนะว่าขึ้นหัวใจเท่าไหร่
มันเป็นปกติบ่ล่ะหนู
หัวใจเต้นแรงเกินไปนะ
เหรอ
คุณยายหัวใจเต้นแรงเกินไป แบบนี้ต้องกินยาลดความดัน ทำไมคุณยายต้องตาหวานแต่คุณหมอด้วยล่ะ
ยายเมื่อย
หืม ต่อไปตรวจภายใน แหวกขาออกค่ะคุณยา
โอ๊ย เดี๋ยวเด้อยายคุ้มสักวันหีสีออก
ย อืมกลิ่นโชยมาเลยบอกแล้วว่าอย่าเอาหมามานำ
ฝนตกอีหลี
มื้อหลังอย่าเอาหมามานำนะ
จะอีกอย่างเอา
หืม เอียงเอียงมานิดนึง คุณหมอต้องอยู่วางขา
โอ๊ย
คุณยายตีออกค่ะโอ้ย หีคุณยายทำไมใหญ่จังเลย อืม
อีหัวยายยัง
อืม ต้นขาขึ้นมา
จะทำอะไรยายเนี่ย
ยกขาหน้าขึ้นค่ะ คุณยาย
อืม
ขนขาเยอะจัง
โอ้ยยายกับเห็ดใหญ่ลูกเอ้ยยายกับเห็ดนาเห็ดนา บ่ได้เป็นคุณหมอคุณหมอคุณครูก็ยังบกสูดอกลูกเอ้ยได้เท่าแล้ว
อื ม อืม
นั่นมันอย่างนั้น
อื
อย่าไปหลงกินลืดเด้อ
ม เหม็นจังทีหลังอย่ามา
<laughs>
อืม
คุณหมอเห็นอย่างยาย
โอ้ยคุณหมอต้องพิสูจน์ด้วยตาคุณหมอเอง
เป็นไงคุณหมอ
ปอด
เห็นสาเหตุไป
เห็นสาเหตุแล้วหีคุณยายมันบวมนะ ไหนขอดูหน่อยขอเอานิ้วจกเข้าไปหน่อยนะ
โอ๊ย
คุณยายอย่าร้องเสียงดัง ไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์นะ ที่นี่คือคลินิกตรวจภายใน อยู่ดีๆนะ ถ่างขาออกนิดนึง
โอ๊ย
ยังไม่ทำอะไรเลย
อย่าเอานิ้วยัดหูขี้ยาย
อืมจะมาฮูกี้อะไรล่ะตรวจหีเนาะสามสองหนึ่ง
คุณหมอคุณหมอเอาอีกเอาอีกเอาอีกคุณหมอ
ยาย ยาย
ลูกคุณหมอมาเลย
ฮะ
กูอีตัวซานลูกกูเลย
น้องคุณหมอมาทำอะไร อ๋อน้องนาริตา เอาไปกวนอู่เลย ไหน
เขาพร้อมเดินทางแล้วคนนั้นน่ะ
นุ้ย คุณแม่ทำงานอยู่ลูกตรวจภายในให้คุณยายใฝ่อยู่ ไหน
เดี๋ยวคุณยายปักอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
ขอวินิจฉัยก่อนนะคุณยาย คุณยายค่ะขอจบดูอีกนิดนึง
เอ๊ะ
อืมคุณยาย
อะไรคะ
มันเป็นตกขาวนะมันเหม็นยังไงไม่รู้
มันแก้ยังไงล่ะคุณหมอ
เดี๋ยวนะคุณหมอขอชิมดูก่อน
ว้าย
อืมมันเป็นส้มๆนะคุณยาย
อันนั้นมันกินอ่ากินมันเป็นแต่สั้นตัวลูก
ทำไมมันเป็นส้มๆ
อันมันได้ไม่กินน้ำไม้สมตัวลูกแกงน้ำไม้สมที่กระดูกหมู
คุณหมอพูดว่าส้มๆทำไมพี่หนุ่มต้องหัวขวน แสดงว่าพี่หนุ่มเคยชิม อืม
หลานจะพันฝืนจะทำไมอันนั้นได้นี่
ฮะ
ทำมันใจหลานย่ายนั่นฝืนไป
โอ้ย ลูกคุณหมอทำไมมายืนดูคุณหมอทำงานคุณหมอก็อายสิ นาริตา
ไป เรียกคุณหมอ
หืมอ๋อยเอาอย่างนี้คุณหมอว่านะคุณหมอต้องใช้เหล็กแล้วแหละ
วะ
อืม
คุณหมอทำอะไรนะนะ
คุณหมอต้องใช้เหล็กตรวจ
นายขอจับหลีกก่อน
อืมจะมาจับอะไร อันนี้ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว
มาคืออันแท้มาคือจอบอันยุดอันพาฟื้นแท้
ผ่าฟืนอะไรหนึ่งสองสาม อู้ โอ้ ตัวขาวและเขียว มีกลิ่นด้วย หีเหม็นจริงๆคุณยายแฝง บอกแล้วว่าให้รักษาสุขภาพของหี อืม คุณยายฮะ คุณยาย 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 ผู้ชาย
หมอตายสองศพ
ผู้ชายเอามาเกี่ยวนะ
ตายสองศพหมอ
ผู้ชายเกี่ยว
ไม่
เก็บอุปกรณ์เร็วๆเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเร็วๆไม่ไหวแล้ว